สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะครับผมแรกนี้เฮาก็มาพบมาพ้อมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะพี่น้องเนาะว่าหวยลาวพัฒนามื้อนี้ออกสิออกตัวใดนะพี่น้องเด้อสิออกตรงกับเลขที่หนุ่มโชคให้ไปบ่เนาะพี่น้องเนาะครับผมลาวพัฒนามื้อนี้ออก ไปเบิ่งกันพี่น้องสี่ตัวออก แปดหกหกเจ็ดได้อพี่น้องเด้อสามตัวบนออกหกหกเจ็ดล่างออกแปดหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมไปเบิ่งเลขที่หนุ่มโชคให้มาเนาะมื้อเช้านี้หนุ่มโชคให้ ชุดปู่ให้รวยเนาะชุดปู่ให้รวยวันที่ยี่สิบเจ็ดตารางพารวยมี หกเจ็ดเข้าตรงๆเลยพี่น้องเข้าจังๆนะพี่น้องเข้าหกเจ็ดจังๆเลยเนาะเข้าจงหกเจ็ดจังๆเลยเมื่อเช้านี้ผมก็บอกอยู่ว่าให้ ให้วินเอาเก้าศูนย์ สอง สาม ห้า หกแล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ดเนาะวินสองตัวสามตัวตารางปู่ให้รวยปังมากเลยพี่น้องเข้าจังๆเด้อหกเจ็ดเข้าจังๆเลยเห็นไหมนี่หกเจ็ดนี่นี่หกเจ็ดนี่เข้าจังๆเลยหกเจ็ดเนาะ ใครเล่นไม่เป็นก็เข้ามาดูมาไอ้นี่ก่อนเด้อไม่ใช่ว่าจะ นี่อยากรู้วิธีการเล่นก็เข้ามาดูอธิบายให้อยู่เนาะว่าเล่นยังไงวินยังไง ป๊าดพี่น้อง แม่แม่เยอรมันแม่แม่ฮ่องกงแม่แม่ออสเตรเลียเนาะแม่แม่เกาหลีได้คักขนาดเด้อพี่น้องเด้อเข้าหกเจ็ดจังๆเลย ซื้อตามที่ผมบอกเนาะทำตามที่ผมบอกก็ได้ใครไม่ตามที่ผมบอกก็ไม่ได้เนาะใครไม่ทำตามก็ไม่ได้ปู่ของเรา ไม่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อปู่ของเราบ่ธรรมดาพี่น้องปังคักปังแน่พี่น้องนะหกเจ็ดปู่ของเราให้เนาะ ก็คือบอกให้ฟังนะพี่น้องตั้งแต่วันนี้ถึงปีใหม่เนาะปู่จะให้แตกทุกวันเลยลาวพัฒนา วันจันทร์ก็แตกสองแปดห้าเนาะ สูตร ตารางพารวยเนาะวันวันพุธก็แตก ไอ้แปดหกอยู่ตรงนี้เนาะแปดหกอยู่ตรงนี้วันนี้วันศุกร์ก็มาแตกหกเจ็ดพี่น้องปังมากเลยอาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ปังมากเลยเนาะสัปดาห์นี้ สามมือแตกสามมือเลย แตกทุกวันเลยสูตรของเราเนาะใครไม่แตกหนุ่มโชคแตกใครไม่ปังหนุ่มโชคปังใครไม่ได้หนุ่มโชคได้ใครไม่ได้ เอฟ ซี หนุ่มโชคก็ได้เนาะทำตามที่หนุ่มโชคบอกเนาะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่พี่น้องเป็นยังไงไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ เรา ศรัทธาในสิ่งไหนเราก็ได้บารมีเราก็เกิดเนาะศรัทธาในสิ่งไหนบารมีเราก็เกิดในสิ่งนั้นเนาะ สายมูของเราปู่ของเราเนาะไม่ธรรมดาทุกคนเป็นยังไงพี่น้อง ปังที่สุดสำนักอื่นตายเรียบสำนักอื่นบ่เข้าจักอันสำนักอื่นบ่รู้คือกันว่าเขาบ่เข้าแต่นำไปเบิ่งแล้วอาจารย์ดังๆบ่เข้าเลย แต่ของหนุ่มโชคบอก จำๆอยู่นะพี่เนาะบอกตรงๆอยู่ว่าให้ซื้อตรงนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำตามผมบอกมันก็ได้เนาะเรียกหลายคู่บ่พี่น้องสามคู่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เลขหกคู่พี่น้อง บ่หลายจ้าเม็ดเข่าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะเลขเข้าปังสุดๆเลยพี่น้องปังสุดๆเลยเนาะ เราพัฒนาชุดปู่ให้รวย ตามไพ่บ่ปังตามไพ่บ่เด้งตามไพ่บ่แตกมาตามหนุ่มโชคได้พี่น้องเด้อไปตามผู้อื่นมันเสียเงินเสียเวลาก็เสียเงินพร้อม ไปตามคนอื่นสามปีเป็นหนี้อยู่สี่แสนเนาะสมัยหนุ่มโชคเนาะพี่น้องเนาะไปตามคนอื่นอาจารย์ดังๆอยู่เก่าอาจารย์ที่หนุ่มโชคยกมาเป็นอาจารย์ที่ เด็ดๆของหนุ่มโชคสมัยก่อนเนาะเว้าเว้าอดีตให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะพูดถึงอดีตให้ฟังสมัยก่อนเล่นอาจารย์เก้าอาจารย์สิบอาจารย์ สามปีเป็นหนี้อยู่สี่แสน แต่พอมาทำอาจารย์เองเนาะมาทำหวยเองเป็นคนคนมาให้แนวทางเองก็เข้าตลอดเลย เงินสี่แสนพี่น้องเอ้ยใส่หนี้นี้ปลดเลยเนาะพี่น้องเนาะ จากการเป็นหนี้อยู่สี่แสน มาเฮ็ดเลขเองเนาะเข้าแตกทุกมือพี่น้อง หวยลาวต้องยกให้หนุ่มโชคเด้อทุกคน มาดูเด้อบอกมีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้องเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาตามหนุ่มโชคเบิ่งพี่น้องเล่นบ่ยากเล่นง่ายๆเนาะวันนี้เล่นง่ายๆเลยวันนี้ชุดเต็มของเราก็เข้าหก หกแปด หกเจ็ดเข้าหมดเลยเนาะแปดหกหก ชุดเต็มไม่ได้เอามาลงให้เพราะอะไรมันเยอะ มันเยอะมันนานไอ้มันโหลดช้าเนาะมันโหลดช้าผมก็เลยเอามาลงให้แต่ชุดชุดนี้แล้วก็ชุดสายด่วนแล้วก็ใบม่วงใบม่วงไม่แตกเด้อใบม่วงขอโทษหลายๆใบม่วงจะไม่แต่ใบม่วงว่าใบม่วงงวดก่อนมันพุธแตก แตกเลยแปดไอ้แปดหก วันนี้ก็แตกชุด ปู่ให้รวยเนาะของเราปังมากเลยชุดนี้ชุดชุดชุดเด่นเด้อชุดเด่นชุดเอกของหนุ่มโชค ง่ายๆเนาะ ซื้อไม่เป็นเล่นไม่เป็นก็เข้ามาดูคำอธิบายเนาะคำที่หนุ่มโชคบอกไว้อยู่ทุกครั้งเลยที่ไลฟ์เนาะหนุ่มโชคก็จะบอกว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้ซื้ออย่างนี้งี้เนาะวินแบบนี้แบบนี้ คนเข้ามาดูมันตารางอาจจะดูว่าเลขเยอะเนาะเหมือนเลขมันเยอะแต่ที่ ที่จริงแล้วเลขไม่เยอะนะเด้อเลขไม่เยอะเลยนิดเดียวเองเราก็วินเอาตามนี้เลยตามตามตามช่องมันเนี่ย เนี่ยเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สองสามห้าหกแล้วก็ศูนย์หนึ่งสามสี่แล้วก็หกเจ็ดผมก็พูดไว้อยู่เนาะเมื่อเช้านี้ก็พูดไว้อยู่ใครเข้าไปดูในคลิปจะเห็นเด้อว่าผมพูดไว้ยังไงเข้าไปดูหลักฐานมีอยู่เนาะแต่สามวันเลยจันทร์พุธศุกร์อาทิตย์นี้อาทิตย์ไหนก็แตกเหมือนกันแตกทุกวันเพราะว่าสูตรนี้เจ็ดปีไม่หลุดเด้อไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยหวยไทยเอาไปเล่นได้เจ็ดปีไม่หลุด สูตรนี้ผมทำมาอาจารย์ไอ้ปู่ผมสอนให้เนาะคาถามีคาถาด้วยมีบริบทด้วย ใครไม่ปังมาตามเด้อพี่น้องเด้อ ดีใจเด้อพี่น้องพี่น้อง แม่แม่แม่นอกเนาะพี่น้องเนาะแม่แม่อยู่ต่างประเทศเนาะ แม่แม่ก็ขาประจำแหละเขาได้กันทุกวันเลยเนาะได้กันทุกรอบเลยเพราะว่าเขาอยู่ใน อยู่ในที่ผมบอกเขาเขาอยู่ในคำสั่งของไอ้คำทำตามผมสั่งเนาะ ซื้อทำตามที่ผมบอก ผมบอกยังไงเขาก็เชื่อฟังเนาะเขาก็เลยถูกถูกทุกวันทุกวันวันละพันคูณพันเลยแหละบอกตรง เขาได้ทุกวันทุกวัน คนเราเนาะทุกวันนี้เงินหายากก็มีสิ่งเดียวนี่แหละความหวังของเราเพราะฉะนั้นพี่น้องตามไพ่บ่ตามมาตามคนที่เขา มีแนวทางปังๆได้พี่น้องเด้อ คนเขาที่พานำทางนำร่องที่เขาพานำทางไปสู่หนทางสำเร็จนะพี่น้องเนาะแตกทุกมือมีรีวิวให้เบิ่งเนาะบ่แม่นไปตามไอ้เดาๆใครก็เฮาสิเดาซื้อเดาเล่นเนาะมีคนพาเล่นใครก็เฮาสิเดาเล่นพี่น้อง มาจังไดก็แตกทุกมือ อัดสูตรนี้เนาะสูตรของบูของหนุ่มโชคนี่ มายังไงเลขเราก็ถูกเพราะว่าทุกวันนี้ปังมากแล้วเจอแล้ว หนทางแห่งความปลดหนี้เนาะอยากให้พี่น้องทุกคนปลดหนี้ได้พี่น้องอยากให้พี่น้องปลดหนี้ธกสหนี้เงินรายวันหรือเงินในนอกระบบพี่น้องมันหายากเนาะสมัยนี้ทำงานกรุงเทพกะกลับบ้านหมดแล้วเด้อขนของกลับบ้านแล้วปีใหม่ขนมา พากันลังเหมือนวันเหมือนวันขึ้นมาอยู่บ้านหมดแล้วเพราะฉะนั้นก็ มีแนวเดียวเด้อพี่น้องหนทางที่เฮาสิพอได้ ค่ากับข้าวรายวันนะพี่น้องเนาะ บ่เล่นหลายเล่นงบน้อยก็ได้ห้าคูณห้า สิบคูณสิบถ้าบ่มีทุนเนาะถ้ามีทุนร้อยคูณร้อยจังจัดมันเลยพี่น้อง จังผมนี่กับฟาดมันเลยร้อยคูณร้อยเนาะพันคูณพันไปเลย ป๊าดพี่น้องมื้อนี้แตกหกเจ็ดตรงๆเนาะพี่น้องเด้อเข้าหกเจ็ดจังๆเลยโอเคครับผมสำหรับคืนนี้ก็มีเท่านี้เนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อรุ่งเรืองใครที่ไม่ได้ก็มาตามหนุ่มโชคเอาเด้อมาตามเอามาตามสักสองสามงวดดูอย่าเพิ่งเล่นมาตามมาตามดูเฉยๆมามาตามดูต่างต่าง ต่างไอ้นี่เฉยๆเนาะมาตามดูต่างไอ้นี่เฉยๆอย่าเพิ่งซื้อจริงมาตามอีเล่นก่อนมาตามเล่นๆก่อนมาดูมาทวยดูก่อนเนาะมาทายดูก่อนมาทายดูก่อนว่าภาษาอีสานมาทวยจะเป็นเรื่องทวยทายกับทวยอันเดียวกันมาทายบางคนว่ามันสิเขาบ่สามงวดเนาะอย่าเพิ่มไปซื้ออย่าเพิ่มไปโอนเงินให้เขา แต่ว่ามันมีหลักฐานพี่น้องเนาะมีหลักฐานรีวิวให้ทุกมือเนาะแต่ปังๆเลยหกเจ็ดเข้าจังๆเนาะโอเคครับผมสำหรับคืนนี้ก็ขอทุกคนนอนหลับฝันดีเด้อขอทุกคนมีความสุขความเจริญเนาะขอทุกคนมีความสุขการใช้ชีวิตเด้อพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วเนาะอีกสองสามวันไม่ก็จะถึงปีใหม่แล้ว ก็มาติดตามปู่แล้วกันเจอกันวันจันทร์เนาะใครติดตามก็มากดแชร์กดไลค์ให้ผมโชคด้วยทำตามที่ผมบอกขอพรขอโชคกับปู่เด้อปู่ท่านให้เห็นไหมสายมูของผมปังจริงๆศรัทธาในสิ่งที่ศรัทธาเนาะบารมีเราก็เกิดเพราะฉะนั้นอย่าลบหลู่เด้อไม่เชื่ออย่าลบหลู่ปู่ของผมมันทำไม่ธรรมดาเนาะปู่ของแท้เด้อปู่ท่องของผมของแท้บ่ธรรมดาพี่น้องบ่นี่หกแปดผมว่านี่มือก้อนนี่ก็ออกอยู่นี่บ่นี่ นี่หกแปดบ่นี่นี่เลขหกแปดอยู่นี่หนึ่งหกแปดนี่เข้าจังๆเลยผมก็ได้คือกับพี่น้องเลขออกอยู่นี่ดีดีพี่น้องเลขออกอยู่น้ำปูดีดีว่าสิหกหนึ่งว่าสิหกแปดว่าสิไทยลาวเนาะมันตามนะพี่น้องทั้งพี่คือกันพี่น้อง นี่หกแปดก็มาเข้าอยู่นี่พี่น้องนี่บ่นี่ นี่ นี่หกแปดบ่ นี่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 ปูผมเป็นบ่นี่นี่ นี่หกนี่แปดบ่นี่นี่นี่หกนี่แปดนี่อยู่ในช่องนี่แหละเพิ่นสิให้เนี่ย เพิ่นสิให้เลขของเฮาเฮาก็อยู่ในนี่เนาะ อันนี้ไม่ธรรมดาเด้อของแท้เด้อผู้ใดอยากใส่มู สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดบ่ธรรมดา โอเคครับผมพอกันมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะพอกันอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นมโชคได้พี่น้องเด้อกดแชร์กดไลค์กดหัวใจน้ำแน่เพื่อเป็นการให้กำลังใจคนคนที่ทำหวยนะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นการให้กำลังใจคนทำหวยเด้อกดแชร์กดไลค์กดหัวใจด้วยโอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ